สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพลิ้นชักในบ้านของคุณ ลองนึกถึงลิ้นชักที่คุณโยนทุกอย่างเข้าไปรวมกัน ทั้งกุญแจ ปากกา เอกสารสำคัญ ใบเสร็จ หูฟังที่พันกันยุ่งเหยิง และเศษเหรียญ เมื่อคุณต้องการจะหาของสำคัญสักชิ้นในลิ้นชักนั้น คุณรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกหงุดหงิด สับสน และเสียเวลาใช่ไหมครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนจากลิ้นชักมาเป็นบัญชีธนาคารของคุณดูบ้างครับสำหรับคนส่วนใหญ่บัญชีธนาคารเพียงบัญชีเดียว ก็ทำหน้าที่ไม่ต่างจากลิ้นชักสารพัดนึกแห่งนั้น เงินเดือนเข้ามาในบัญชีนี้ ค่าเช่าบ้าน ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ก็ถูกหักออกจากบัญชีนี้ เงินเก็บเพื่ออนาคตก็ถูกพักไว้ในบัญชีนี้ และค่ากาแฟ ค่าช้อปปิ้ง ค่าอาหารหรู ก็ถูกจ่ายออกจากบัญชีเดียวกัน ผลลัพธ์คืออะไรครับ คือความโกลาหลทางการเงิน คุณไม่เคยรู้แน่ชัดว่าเงินก้อนไหนเป็นของส่วนไหน คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่ใช้จ่ายกับของฟุ่มเฟือย เพราะกลัวว่าจะกระทบกับเงินที่ต้องใช้จ่ายบิล และเมื่อถึงสิ้นเดือน คุณก็มักจะประหลาดใจว่าเงินทั้งหมดมันหายไปไหน เราทุกคนต่างรู้ดีว่าเราควรจะจัดการการเงินให้ดีขึ้น แต่คำว่าการทำงบประมาณ มันฟังดูน่าเบื่อ ซับซ้อน และเต็มไปด้วยการจดบันทึกที่น่าปวดหัว จนเราเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ยอมอยู่ในความโกลาหลนั้นต่อไป แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่ามีระบบที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก ระบบที่จะเปลี่ยนความโกลาหลทั้งหมดให้กลายเป็นความชัดเจน ระบบที่ไม่ต้องอาศัยวินัยประจำวันในการจดบันทึก แต่ใช้การออกแบบที่ชาญฉลาดเพียงครั้งเดียว และที่สำคัญที่สุด คุณสามารถติดตั้งระบบนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้ภายในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น วันนี้เราจะมาปฏิวัติวิธีการจัดการเงินของคุณกันครับ เราจะเลิกเป็นนักบัญชีที่คอยไล่ตามตัวเลข และจะมาเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบระบบการไหลของเงินที่ทำงานให้คุณโดยอัตโนมัติ ด้วยเครื่องมือง่าย ๆ ที่เรียกว่า ระบบ สี่ บัญชี นี่คือคู่มือที่จะทำให้เรื่องการเงินที่ดูน่ากลัว และซับซ้อน กลายเป็นภารกิจที่ง่าย และทำเสร็จได้รวดเร็ว เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับบทต่อไปของชีวิตคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนลิ้นชักที่รก ให้กลายเป็นตู้เซฟที่มีระเบียบ มาร่วมภารกิจ หนึ่ง ชั่วโมงนี้ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติ เราต้องเข้าใจปรัชญาที่เป็นหัวใจของวิธีการนี้ก่อนครับทำไมระบบ สี่ บัญชีถึงได้ผลดีกว่าการทำงบประมาณแบบดั้งเดิม การทำงบประมาณแบบดั้งเดิม อาศัยวินัยประจำวัน วิธีการเก่าๆมักจะให้คุณจดบันทึกทุกรายรับรายจ่าย แล้วคอยตรวจสอบอยู่เสมอว่าคุณใช้จ่ายเกินงบที่ตั้งไว้หรือไม่ จุดอ่อนครับ วิธีนี้อาศัยวินัยและพลังใจหรือ will power ในการติดตามและควบคุมตัวเองทุกวัน ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่า พลังใจของเรานั้นมีจำกัด และมักจะหมดลงเมื่อเราเหนื่อยหรือเครียด นี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ล้มเลิกการทำงบประมาณไป หลังจากผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ มันให้ความรู้สึกเหมือนการจำกัดและลงโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา ระบบ สี่ บัญชี อาศัยการออกแบบเพียงครั้งเดียว วิธีการนี้เปลี่ยนแนวคิดโดยสิ้นเชิง แทนที่จะพึ่งพาวินัยประจำวัน เราจะใช้การออกแบบระบบที่ชาญฉลาดขึ้นมาเพียงครั้งเดียว เพื่อให้ระบบนั้นทำงานให้เราโดยอัตโนมัติ จุดแข็ง ระบบนี้ทำงานโดยการแยกเงินของคุณออกเป็นส่วนๆ ตามหน้าที่ของมัน และบังคับให้คุณตัดสินใจเรื่องสำคัญทางการเงิน แค่เดือนละครั้งเท่านั้น นั่นคือวันที่คุณตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ หลังจากนั้นคุณแทบจะไม่ต้องคิดเรื่องนี้อีกเลย มันเปลี่ยนจากการตัดสินใจเล็กๆ นับร้อยครั้งต่อเดือน มาเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว จิตวิทยาเบื้องหลัง มันทำงานร่วมกับสมองของเรา ไม่ใช่ต่อต้าน มันให้ความชัดเจนที่มองเห็นได้ คือเงินอยู่คนละบัญชี และมันมอบอิสระให้กับคุณ คือคุณสามารถใช้เงินในบัญชีใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ ซึ่งทำให้มันเป็นระบบที่ยั่งยืนกว่ามาก หลักการ pay yourself first คนส่วนใหญ่มักจะใช้จ่ายก่อน แล้วค่อยดูว่าเหลือเท่าไหร่มาออม แต่ระบบนี้จะกลับด้านสมการคือ ออมและลงทุนก่อน แล้วค่อยนำส่วนที่เหลือไปใช้จ่าย นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ระหว่างคนที่มีความมั่นคงทางการเงิน กับคนที่ไม่มี เมื่อเราเข้าใจปรัชญาเหล่านี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นภารกิจ หนึ่ง ชั่วโมงของเราแล้วครับ
ใน สิบห้า นาทีแรกนี้ เราจะยังไม่เปิดบัญชีใหม่ แต่เราจะทำการรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดเสียก่อน เหมือนเชฟที่ต้องเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดให้พร้อมก่อนจะเริ่มลงมือทำอาหาร สิ่งที่คุณต้องเตรียม หนึ่ง. สมุดบันทึกและปากกา หรือ spreadsheet สอง. ข้อมูลรายรับสุทธิ หรือก็คือเงินเดือนหรือรายรับทั้งหมด หลังจากหักภาษี ประกันสังคม หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือพูดง่ายๆ คือตัวเลขเงินที่เข้าบัญชีของคุณจริง ๆ ในแต่ละเดือน สาม. รายการรายจ่ายคงที่ คือบิลต่างๆ ที่คุณต้องจ่ายเป็นประจำทุกเดือน และมีจำนวนเงินค่อนข้างคงที่ ให้คุณ list ออกมาให้หมด ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ ค่าเบี้ยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ค่าสมาชิกต่างๆ Netflix Spotify Fitness เงินที่ต้องให้ครอบครัว แล้วรวมยอดทั้งหมดออกมา สี่. กำหนดเป้าหมายการออมและการลงทุนของคุณ ให้คุณกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์จากรายรับสุทธิสำหรับผู้เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณมีรายรับ สามหมื่น บาท สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามพัน บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกพัน บาท เลือกตัวเลขที่คุณรู้สึกว่าท้าทาย แต่ทำได้จริง ห้า. สูตรคำนวณเงินของคุณ เมื่อคุณมีตัวเลข สาม ชุดนี้แล้ว เราจะสามารถคำนวณหาตัวเลขสุดท้ายได้ เงินใช้จ่ายส่วนตัว เท่ากับ รายรับสุทธิ ลบยอดรวมรายจ่ายคงที่ ลบเป้าหมายการออมและการลงทุน ตัวอย่าง รายรับสุทธิ สามหมื่น บาท ยอดรวมรายจ่ายคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป้าหมายการออม สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ สี่พันห้าร้อย บาท เงินใช้จ่ายส่วนตัว เท่ากับ สามหมื่น ลบ หมื่นห้าพัน ลบ สี่พันห้าพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อคุณทำขั้นตอนนี้เสร็จ คุณก็ได้ทำสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยทำ นั่นก็คือการรู้ตัวเลขทางการเงินของตัวเองอย่างแท้จริง ตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว ไปสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยครับ ใน สามสิบ นาทีนี้คือช่วงเวลาของการลงมือทำครับ เราจะทำการเปิดหรือเปลี่ยนชื่อบัญชีธนาคาร สี่ บัญชี ให้ทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ปัจจุบันธนาคารส่วนใหญ่ อนุญาตให้เราเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน โดยไม่ต้องไปที่สาขา บัญชีที่ หนึ่ง บัญชีรายรับ Income Account วัตถุประสงค์ นี่คือศูนย์กลางหรือสถานีคัดแยก เงินเดือนหรือรายรับทั้งหมดของคุณ จะต้องไหลเข้ามาที่บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น หน้าที่ หน้าที่ของมันคือการเป็นจุดพักเงินชั่วคราว เพื่อรอการคัดแยกและกระจายเงินไปยังบัญชีอื่น ๆ บัญชีนี้ไม่ควรจะมีเงินค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ก่อนเงินเดือนรอบใหม่จะเข้า บัญชีนี้ควรจะมีเงินเหลือน้อยที่สุด การปฏิบัติ ถ้าคุณมีบัญชีเงินเดือนอยู่แล้ว ก็ให้ใช้บัญชีนั้นเป็นบัญชี Income ได้เลย บัญชีที่ สอง บัญชีรายจ่ายคงที่ Fixed Expenses Account วัตถุประสงค์ นี่คือบัญชีเพื่อความอยู่รอด มันมีไว้เพื่อจ่ายบิลที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อรับประกันว่าไม่ว่าคุณจะใช้เงินเพลินแค่ไหน คุณก็จะยังมีเงินจ่ายค่าบ้าน และบิลสำคัญเสมอจำนวนเงินที่ต้องโอนเข้า คือยอดรวมรายจ่ายคงที่ที่คุณคำนวณไว้ในขั้นตอนที่แล้ว หรืออาจจะบวกเพิ่มไปอีก สิบถึงห้าเปอร์เซ็นต์เป็นกันชน การปฏิบัติ ให้คุณตั้งค่าการหักบัญชีอัตโนมัติสำหรับบิลต่างๆ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต ให้มาหักจากบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น กฎเหล็ก คุณห้ามพกบัตรเดบิตของบัญชีนี้ และห้ามใช้เงินในบัญชีนี้เพื่ออื่นโดยเด็ดขาด มันมีไว้เพื่อจ่ายบิลเท่านั้น บัญชีที่ สาม บัญชีออมและลงทุน Invest and Save Account วัตถุประสงค์ นี่คือบัญชีสำหรับตัวเองในอนาคต หรือ Future You มันคือเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคงในระยะยาวของคุณ จำนวนเงินที่ต้องโอนเข้า คือจำนวนเป้าหมายการออมและการลงทุนที่คุณตั้งไว้ เช่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ การปฏิบัติ บัญชีนี้ควรจะถูกซ่อนไว้ คือไม่ต้องผูกกับแอปที่คุณใช้จ่ายประจำ เพื่อลดการมองเห็นและป้องกันการถอนออกมาใช้โดยไม่จำเป็น เจาะลึก เงินในบัญชีนี้ควรจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆ อีกที อาจจะใช้บัญชีกองทุน หรือบัญชีฝากประจำเข้ามาช่วย ส่วนที่ หนึ่ง เงินสำรอง Emergency Fund เป้าหมายแรก คือการเก็บเงินในส่วนนี้ให้ได้เท่ากับค่าใช้จ่าย สามถึงหก เดือน เก็บไว้ในที่ที่ถอนง่าย แต่ไม่สะดวกเกินไป เช่นบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง ส่วนที่ สอง การลงทุนระยะยาว Long Term Investing สำหรับการเกษียณ เงินส่วนนี้ควรจะถูกนำไปลงทุนต่อในกองทุนรวม หุ้น หรือสินทรัพย์อื่นที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าเงินเฟ้อ ส่วนที่ สาม การออมเพื่อเป้าหมายใหญ่ เช่น เงินดาวน์บ้าน เงินเรียนต่อ บัญชีที่ สี่ บัญชีใช้จ่ายส่วนตัว Guilt Free Spending Account วัตถุประสงค์ นี่คือบัญชีแห่งความสุข และเป็นหัวใจที่ทำให้ระบบนี้ยั่งยืน มันคือเงินที่คุณสามารถใช้จ่ายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือน กับอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ โดยปราศจากความรู้สึกผิด จำนวนเงินที่ต้องโอนเข้า คือเงินส่วนที่เหลือทั้งหมด หลังจากหักรายจ่ายคงที่และการออมแล้ว ตามสูตรที่เราคำนวณไว้ การปฏิบัติ นี่คือบัญชีเดียวที่คุณควรผูกบัตรเดบิต และพกติดตัวไว้ ใช้เงินจากบัญชีนี้สำหรับค่าใช้จ่ายผันแปรทั้งหมด เช่น ค่าอาหาร ค่ากาแฟ ค่าช้อปปิ้ง ค่าดูหนัง ค่าสังสรรค์ กฎเหล็ก เมื่อเงินในบัญชีนี้หมดก็คือหมด คุณต้องรอจนถึงรอบเงินเดือนถัดไป ห้ามโอนเงินจากบัญชีอื่นมาเติมโดยเด็ดขาด กฎข้อนี้จะสร้างวินัยให้คุณโดยอัตโนมัติ การใช้เวลา สามสิบ นาที ในการตั้งค่าและตั้งชื่อบัญชีเหล่านี้ คือการสร้างโครงสร้างที่ชัดเจนให้กับชีวิตทางการเงินของคุณ
และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนความตั้งใจของคุณให้กลายเป็นความจริง ขั้นตอนที่จะทำให้ระบบนี้ทำงานได้เอง โดยที่คุณแทบไม่ต้องคิด นั่นคือการตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ ใน สิบห้า นาทีสุดท้ายนี้ ให้คุณล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารที่คุณใช้บัญชีรายรับ Income ภารกิจของคุณคือ ตั้งค่ารายการประจำ หรือการโอนเงินล่วงหน้า กำหนดวันที่จะทำการโอน วันที่ดีที่สุดคือ หนึ่ง วันหลังจากวันที่เงินเดือนของคุณเข้า เช่น ถ้าเงินเดือนเข้าวันที่ ยี่สิบห้า ให้คุณตั้งค่าโอนอัตโนมัติในวันที่ ยี่สิบหก ตั้งค่าการโอนเงินรายการแรก จากบัญชีรายรับ Income ไปที่บัญชีรายจ่ายคงที่ Fixed Expenses จำนวนเงินยอดรวมรายจ่ายคงที่บวกกันชน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณคำนวณไว้ ความถี่ทุกเดือน ตั้งค่าการโอนเงินรายการที่ สอง จากบัญชีรายรับ Income ไปที่บัญชีออมและลงทุน Invest and Save จำนวนเงินเป้าหมายการออมและลงทุน เปอร์เซ็นต์จากรายได้ที่คุณคำนวณไว้ ความถี่ทุกเดือน ตั้งค่าการโอนเงินรายการที่ สาม จากบัญชีรายรับ Income ไปที่บัญชีใช้จ่ายส่วนตัว Guilt Free Spending จำนวนเงินเงินส่วนที่เหลือทั้งหมด ความถี่ทุกเดือน ตรวจสอบอีกครั้ง แล้วกดยืนยัน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้ทำงานที่สำคัญที่สุดทางการเงินของทั้งเดือน และอาจจะเป็นทั้งปี เสร็จสิ้นแล้วภายในเวลาไม่กี่นาที จากนี้ไปทุกครั้งที่เงินเดือนเข้า หุ่นยนต์ผู้ช่วยทางการเงินของคุณ จะทำการคัดแยกและจัดสรรเงินของคุณ ไปยังที่ที่ควรอยู่โดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องใช้วินัยหรือพลังใจใด ๆ อีกเลย หน้าที่ของคุณที่เหลืออยู่ก็คือ ใช้ชีวิตและใช้เงินในบัญชีใช้จ่ายส่วนตัวของคุณให้มีความสุขที่สุด หลังจากที่คุณได้ติดตั้งระบบนี้แล้ว อาจมีคำถามหรือสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เรามาดูกันครับ คำถามคือ ถ้ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นล่ะ เช่น ค่าซ่อมรถ หรือค่ารักษาพยาบาล คำตอบคือ นี่คือหน้าที่ของเงินสำรองฉุกเฉินที่อยู่ในบัญชีออมและลงทุนของคุณครับ ให้คุณถอนเงินส่วนนั้นออกมาใช้ แล้วหลังจากนั้นให้คุณตั้งเป้าหมายในการเติมเงินสำรองฉุกเฉินนั้นกลับเข้าไปให้เต็มโดยเร็วที่สุด อาจจะโดยการลดเงินในบัญชีใช้จ่ายส่วนตัวชั่วคราว หรือเพิ่มเป้าหมายการออมมากขึ้น คำถามคือ แล้วถ้าฉันมีรายได้ไม่แน่นอนเป็นฟรีแลนซ์ล่ะ คำตอบคือ ระบบนี้ยังคงใช้ได้ดีเยี่ยมครับ แต่ต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ให้คุณคำนวณรายรับเฉลี่ยต่อเดือนของคุณในช่วง หกถึงสิบสอง เดือนที่ผ่านมา แล้วใช้ตัวเลขนั้นเป็นฐานในการคำนวณการโอนเงิน ให้คุณเก็บเงินทั้งหมดที่เข้ามาไว้ในบัญชีรายรับ Income ก่อน และทำการจ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง คือการโอนเงินตามจำนวนฐานที่คุณคำนวณไว้ ไปยังบัญชีอื่น ๆ ในวันเดียวกันของทุกเดือน ส่วนเงินที่เกินมาให้เก็บไว้ในบัญชีรายรับเป็นกันชนสำหรับเดือนที่รายได้น้อย คำถามคือ ฉันควรจะทบทวนและปรับเปลี่ยนตัวเลขเหล่านี้บ่อยแค่ไหน แนะนำให้ทบทวนทุกๆ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี หรือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เช่น ได้เลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนงาน หรือมีภาระเพิ่มขึ้น เพื่อปรับปรุงสัดส่วนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ระบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นเครื่องมือที่ยืดหยุ่นที่จะเติบโตไปพร้อมกับชีวิตทางการเงินของคุณ
และนั่นคือทั้งหมดของภารกิจจัดระเบียบการเงินใน หนึ่ง ชั่วโมงของเราครับ เราได้เปลี่ยนความโกลาหลของบัญชีธนาคารเดียว ให้กลายเป็นความชัดเจนของระบบ สี่ บัญชี บัญชีสำหรับรายรับ บัญชีสำหรับความมั่นคง บัญชีสำหรับอนาคต และบัญชีสำหรับความสุขในปัจจุบัน เราได้เปลี่ยนจากการพึ่งพาวินัยที่อ่อนล้า มาใช้พลังของระบบอัตโนมัติ ที่ทำงานให้เราอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการมีเงินมหาศาล แต่หมายถึงการมีความชัดเจน และการควบคุมในชีวิตทางการเงินของตัวเอง มันคือความรู้สึกสงบในใจที่รู้ว่าบิลสำคัญทั้งหมด จะถูกจ่ายตรงเวลา คือความรู้สึกมั่นคง ที่รู้ว่าเรากำลังสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองในทุกๆเดือน และคือความรู้สึกเป็นอิสระที่สามารถใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขของตัวเองได้อย่างปราศจากความรู้สึกผิด และทั้งหมดนั้นสามารถเริ่มต้นได้จากการลงมือทำเพียง หนึ่ง ชั่วโมงในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าคู่มือนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของบทต่อไปทางการเงินที่มั่นคง และเปี่ยมไปด้วยความสุขของคุณ เราอยากเห็นก้าวแรกของคุณครับ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า หลังจากฟังจบ อะไรคือขั้นตอนแรกที่คุณจะลงมือทำทันที เพื่อสร้างระบบ สี่ บัญชีของคุณ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกการไหลของเงินนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณออกแบบ สวัสดีครับ